สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาบินล่อนกับไอ้กิ๊กจอมป่วนอืมป่วนจริงๆนะ ป่วนมากเลย เอ้ย กิ๊ก ใครกิ๊กไปก่อนเลย ไปก่อนมาเดี๋ยวผมจะตามกิ๊กไปครับ อือหือ อือหือ มันบิน ไป ไปอย่างเร็วดังกับ The Vat The Fat อืมอืมไปดีกว่า ตื้อตื้อตื้อ อ้าวอ้าวอ้าว เฮ้ย อ้าว ไปเร็วยังกับ The Fat ไอ้รอด้วย อ๋อ ไปเร็วยังกับ The Fat อะ โคตรเร็ว มันเป็น The Fat หรือไงวะ เก๊กเก๊กมาชกมวยกันเอ้ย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  โอ้ย มามากิ๊ก ไปเถอะไปเถอะ ไปไปที่เดิมเถอะ ไม่ถึงจะไปที่เดิม ลาก่อน กิ๊กไปเลยไปเลยครับ เอาคลิปอยู่ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเอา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 เฮ้ย แต่แต่แต่ปัว ปัว มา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  รอบนี้เอาเอาดีๆแล้วมาใส่ปีกกัน โอเคมาใส่ปีกมา เอาเอากดผิดกดผิดแล้ว ไอ้กิ๊กอย่า ใส่ปีกทันเว้ยย่าแก้ไม่ได้สิท่า ใส่ปีกทำ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแป๊บนึง โอ๊ย เอิ่ม ไม่ไม่น่าทีพี ไม่น่าไม่น่าทีพีไปหามันเลยนะ เอา เอากิ๊กหายไปไหน ไปไหนวะ แป๊บหนึ่ง เอาออกออกทำไม ออกทำไม ออกทำไม
อัดคลิปเสร็จยัง
ยัง โอเคโอเคสงสัยมันยกเลิกเลยแล้วผมก็ต้องเลิกเล่นตาม วันนี้ไปก่อนนะสวัสดีครับ